โอเคอัดคลิปแล้ว พูดคำหยาบได้นะเพราะว่าเดี๋ยวต่อตัดต่อเดี๋ยวกูก็ไปต้องไปเซ็นเซอร์เหมือนเดิมแหละไอบอล <laughs> ไอบอลอยู่ปะวะ
อยู่
เออมึงพูดคำหยาบได้นะ เดี๋ยวกูค่อยไปเซ็นเซอร์ เออทำไมไม่มันจะท้ออะบอลเปิดลำโพงเหรอ
เซ็นเซอร์ทำไมอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยลง YouTube ไอ้เหี้ยกูก็ต้องเซ็นเซอร์สิเฮ้ย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
แต่ก็ได้
อุ้ยสัตว์
แต่ก็ได้ขวานเลเวลสอง
เฮ้ยมันชูได้
ก็ก็ก็ดี
ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรอ่ะบอล
ไม่โดนนี่นี่ไงเต่าทองไงไอ้เหี้ย
<laughs> ไอเต่าทองเราสู้ไม่ได้
เราวิ่งไปบอล
เราสู้ไม่ได้ มัน
ยี่สิบวิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มามา
อาหารมันอ้อ
มีมีมีนี่ด้วยนะตัวน้ำตาลระวังนะแถวๆเนี้ย
เออ
แต่ได้อยู่ได้อยู่วิ่งมาเลย เฮ้ยมีเต่าทองผมไม่นี่ไง กันอยู่เมื่อกี้เนี่ยไอ้สัตว์ สิบวิ อ่า เอ้ยได้อยู่เอ้ยหล่น
เพิ่มเลือดบอลมีเลือดป่ะ
ไม่มีพี่
เนี่ยเนี่ยเอาไปมีอันหนึ่ง
ตัวที่ฆ่าแมงเป่าทองได้กูรู้ตัวอะไร
เอา กินเลย
เอ้ยไปไหนอ่ะ
นู่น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 
แมงทองอยู่ไหนวะ
เออ
เด็กตัวนี้ฆ่าแมงเต่าทอง
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ได้
ไอ้เดี๋ยว
เฮ้ย
ตะขาบอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แมงสาบอะ
เออไปพอ
โอเค ทุกคนก็สงสัยใช่ป่ะว่าอะไรคือตะขาบอะไรคือแมงสาบก็ตัวที่ผมสู้นั่นแหละคือตะขาบหรือแมงสาบนั่นแหละในกลุ่มที่ผมพูดเพราะว่า <laughs> รูปร่างแม่งเหมือนแมงสาบกับตะขาบมากแต่จริงๆอะมันคือดักแด้และแม่งเป็นตัวเจ้าปัญหามาก เป็นตัวที่โจมตีไวแล้วก็โจมตีแรงมาก ตัวเนี้ยคือเจ้าปัญหาที่สุดในเกม และชอบหาเรื่องพวกผมด้วย
มา
ไป รอเดี๋ยวมันจะค่อยๆเพิ่ม
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันจะหนีไปไหนไอเวนมันจะหนีไปไหน
อ่าท็อปมันเป็นอุปกรณ์อะไอ้หลังเขียว
มึงเก๋ากับกูไม่ใช่หรอเก๋ากับกูไม่ใช่หรอ
เป็นอุปกรณ์ทับเรื่องของไม่ใช่เหรอ
เอ้ยพี่ท็อปเราจะมีอาวุธติดติดพิษแล้วนะ
ก็ดีดิ
เออแต่ไม่ใช่พิษแมงมุมนะไอพิษไอตัวไอแมลงตัวหนึ่งอะ
เฮ้ย
สู้สู้ได้นุ้ยสู้เปล่า
เอาเดี๋ยวลุมดิลุมดิมามาเดี๋ยวกูแทงให้
เดี๋ยวนะเกมนี้มีมีตะขาบแล้วเหรอวะ
เร็วๆมาช่วยกันลุมลุมลุม
เมื่อกี้คุณเดินผ่าน
มาเลย คนละมุมสี่มุมอ่ะ ใครแม่งใครแม่งเดินไปเดินมาวะ
ผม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 
อุ้ยกูโดนเลยตัด
ช่วยช่วยช่วยปีโป้ช่วยไป
เปลี่ยนอยู่เจอ
อยู่
มันจะล่วงแล้วน่ะ
มันเล็งแหวง
โอ้ยโอ้
เฮ้ยต้อง
อ้ำ
ต้องช่วยเพื่อนช่วยได้ช่วยได้ช่วยก่อนเราให้ขึ้นมา
เฮ้ยกดผิดเด้
กดค้างกดค้าง้
เอ ยมันมัน
มันชาร์จแล้วโอ้ยโดนต้นไม้โดนต้นไม้
เฮ้ยเดี๋ยวมันโดน ไอ้บอลล่อดิ
เออ
รอรอดไปก่อน
กูรออยู่
เฮ้ยกระกระโดดกระโดดขึ้นบนเต่าท้องไอ้ตัวนี้โหด
เอ้ย
เฮ้ยโหตัวนี้มา
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยตัวนี้มันโหดกว่า
โอ้ยสัตว์
ชุบลูกวิ่งก่อนชุบลูกวิ่งก่อน
มึงมึงอะไรกับกูนักหนา
ครับ เต่าทองจะตายแล้วนะ
เฮ้ยดูดิมันมันตัดกูยัง
ยังยังยัง
มามามา อ่าสู้ละสู้ละ
ไปไปไปดิกูชุบอยู่
<laughs> มาแล้วพระเอกมาแล้ว
ไปตีเต่าทอง โอ้ยกูกันกูกัน
เฮ้ยเอาแล้วแล้วแล้ว
ลุมลุม
ใช้ค้อนดิปีโป้มันจะได้ติดตัน
เออจริงด้วย
ลืมลืม
ให้นั่นใช้ตัวแทงไหมสองคนนั้นน่ะพร้อมมัน
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยโดนควบควบสาม
เฮ้ยเกือบหมดเฮ้ยชุบก่อนชุบก่อนโอ้โหดีไม่ล่วงสีซะ
เฮ้ยโดนวิ่งแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งชนในนั่นไม่เป็นไรไปชุบอีกคนหนึ่งชุบอีกคนหนึ่งล่อดิคนหนึ่ง
เออ
ไปช่วยอีกคนนึง
ไม่ชุบกูเออ เฮ้ยมันเอาจริงรอบนี้มันเอาคู่ละ
เออเออ
เฮ้ยลุมเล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 ยให้มันตายกัน
เออ เออตาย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 
เออ
เหี้ยไปเลยหุ้ยแมงสาบ
เฮ้ยเขาโดนล่อ อุ้ยมันเล่นกูนี่หว่า
โอ้โห
เออ
ต้องสู้อะไรเงี้ย
เฮ้ย เสียงอ่ะ เสียงคนหนึ่ง
สู้ก่อนสู้ก่อน
เดี๋ยว
แปดวิอะไร
อุ้ยโอ้โหกูว่าเกิดใหม่เลยเราได้ฆ่ามาแล้วไป
เฮ้ยผมสู้ได้อยู่สู้ได้สู้ได้
มึงสู้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวมึงก็รู้
อ๋อไอ้เหี้ย
ไม่กดเลย
เกิดใหม่
ไปไปไป
เฮ้ยเราต้องกดเกิดใหม่ตรงไหนอะฐานเด็กเหรอ
ไม่ไม่
เฮ้ยไม่ใช่ฐานทุ่งหญ้า
กดใหม่เลย
ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าเกิดใหม่
เกิดใหม่
กดใหม่
เกิดใหม่
อ๋อเกิดใหม่
ดีกว่าเอา
บอกแล้วไอ้ยี่นั่นมันของจริง
ไอ้ โอ้ยแต่ก็ได้มาได้มีดติดพิษมาเลยนะเนี่ย ก็ได้อีกหัวหนึ่งมาติดได้มีดติดพิษเลยนะเนี่ย
หัวอะไรอ่ะ
หัวไอ้ไอ้ไอ้แมลงสาบเนี่ยนะ
Hey,
ก็ได้มาได้อาวุธติดพิษเลยอ่ะ
family.
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นอาวุธติดพิษเริ่มต้นไง
An ant.
เอ่อถ้าในบรรดาพิษแมงมุมพิษแรงกว่า แต่มันแต่พี่แอนก็เข้าใจใช่ไหมว่าพิษแมงมุมเราเอาจากไหน
อ่าใช่เฮ้ยมีหัวปะ
แมงสู้แมง แมงสู้ยากกว่าไอ้แมงมุมแมงมุมใหญ่อีกนะแมงมุมหมาป่าแมงสู้ยากมาก มันตีฐานะติดพิษยับยับเลยเอ้ยแต่โล่กันได้ขาวอนอ่ะพี่แอน
เออเจ๋วเลย
<laughs> กันได้ขาวอนเดิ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 น
เอ้ย
ไอ้บอลเก็บคบเพลิงก็ได้นะบอล คบเพลิงมีมันหมด
เหมือนกับคราฟใหม่อะ
เครื่องโม่นี่แหละที่ต้องทำ
อ๋อเพื่อจะเอาให้แสงสว่างขึ้นใช่ไหม ข้าคือกัปตันอเมริกาเลย
พูดถึงก็ประดิษฐ์ไฟดิที่บ้านเนี่ยสัตว์มืดที่ผายเลยเหี้ย
เออ
<laughs> เฮ้ยมันมีอยู่มันมีมันมีสิ่งประดิษฐ์ประดิษฐ์ไฟอยู่
เอาไฟไหนวะ
อ่าไอ้อย่างเอ้ยไอ้ไอ้นี่ไงไอ้พวกโทฟ้าของตกแต่งอ่ะ
โคมไฟ
นี่ไง
โคมไฟต้นไม้เนี่ย
โคมไฟต้นไม้กับไอ้เชิญเทียนน้ำเลี้ยงอ่ะแล้วก็ อะไรวะเมือกเหรอ คิดว่าอะไร
เฮ้ยเหี้ย
อะไร
เฮ้ยนี่ตรง
แล้วยี่ท็อปอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงกูนี่ กูจะไอ้นี่ กูจะให้ แมงเต่าทองแม่งฟันต้นไอ้นี่
ไอ้ต้นก้านเหรอ
ไม่ต้นไอ้นี่ต้นเลเวลสองอ่ะ
เออนั่นแหละต้น
ไม่รู้มันจะตีแตกหรือเปล่า
ต้นก้านต้นก้าน
Mm, can't waste food.
ต้องลองดูอ่ะ
Can't waste food.
ฮะ
Can't waste food.
บอล
ลูกพี่อยู่ไหนอะลูกพี่
บอลไอ้ไฟนี่มันมีแค่นี้จริงๆนะบอล
เออ
โคตรไม่สว่างเลย
โอ้
โคตรไม่สว่างเลยสร้างมาทำไม โคตรมัน
เอาจริงชุดแมลงเต่าทองก็ดีนะ
พี่ดาบ
มามากูไปแล้ว
พี่ดาบพี่ดาบ
ตายแล้ว
พี่ดาบ พี่ดาบ
ดู พี่แอนดูไอ้บอลมันสร้างดิ
อืม
แกเนี่ย
เกิดมายังเกิดมายัง
นอนครับลูกพี่
พี่น้องดูดูไอ้บอลมันสร้างดิแสงไฟเอาพังไปแล้ว
พี่ดาบ พี่แอง พี่แอง
กดแล้ว
กันแล้วกันแล้วกันแล้ว พี่แอนเมื่อกี้ทำอะไรพี่แอน
ทิ้งแม่งเลย
อื ม
ขอเวลาแป๊บหนึ่งว่าจุดอ่อนคืออะไรเรื่องเต่าทอง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำให้มันสู้กันไปหนึ่ง
ของสดเอ้ยของทุบ
หลบหลบก่อนหลบก่อน ให้มันสู้หมดอ่ามดโดนโดนมดแล้ว
ตาย เออ
มันไม่มามาฆ่าหมดวะ มาดิเฮียเออมาใกล้ เราอย่าตีมดนะ
มันมันมดมันไม่ตีนะเพราะว่ามันวันช็อตอะ
คุณต้องต้องตีมดตัวหนึ่งแล้วขึ้นอยู่บนเต่าทองเลยนี่
นี่นี่นี่
เออนี่นี่มา
อ่าเจอแล้วเจอแล้ว
มันสู้แล้ว
แล้วมาแล้ว
ไปไปลากไปลากเอ้ยไม่ต้องลากเออเดี๋ยวมันเลย
มา
เอาแล้วเอาแล้ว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 
โอ้แต่มันมัน
ไล่มดด้านล่างให้
แล้ว
แต่โคตร one shot เลยนะไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โห
มันวันช็อตเลยไอ้มันมันโหดเกิน
ฆ่าแม่งดิไม่ฝนแล้วแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่คนละมุมคนละมุม
เออ
ถ้าเกิดอยู่ทับกันเดี๋ยวมันนี่ไอโป้ใช้คอนเนี่ย
เออ เออ ใช่ ใช้เคาะ
ไม่ถ้าใช้คอนทุกคนมันจะตันไหวปะวะ
ใช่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  อ๋อ
อุ้ย กูแท้ข้าง
มันจ้อง
โอ้โหเหี้ยแล้วกูลุกทำไมแล้ว
<laughs>
กูล่วง
กูเราเอาชุดให้ป๊อปก่อนดีกว่ากูว่า
เออเอ้ยพี่พี่ท็อปเรา
แม่ง
ไปไปเกิดเกิดเกิดเออกูนอนอยู่ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูเกิดมาช่วยเอง
ไป เดี๋ยว
ตีต่อ
อุ้ย
ถ้ากูไปเอา
อยู่ที่ตายนะ
รีบไปรีบไปเฮ้ยอย่าตายหมด
เอาวิ่งไป
ให้มันได้นี่อย่าเพิ่งเกิดนะไอ้บอล
อุ้ยตัด วันนี้เรามันเปลี่ยนแล้ว
เอ้าไอ้ที่มันเพิ่มเลือดแล้วมั้ง
มันไม่สนใจแล้ว
เออยังยังยัง
เลือดยังลดอยู่เหมือนเดิมอยู่ใช่ปะ
เออโอ้โห เผื่อได้หัวมาทำไอ้นี่ ชุดมันก็ดีพูดถึงอ่ะ
ชุดชุดอันดับกลางไม่ใช่เหรอฟักทองอ่ะไอ้บันไดต่อทองอ่ะ
เลือดเลือดมันเยอะ เลือดมันเยอะ อืมได้หัวมันมาคุ้มอยู่ ไม่มีใครใช้ไอ้นี่หรอขวานขวานของเออเราต้องไปทำอาวุธก่อนนี่หว่าลืมไป
เออ ใช่ โอ้
เพราะว่าโอ้โหแป๊บนึง้นะอย่าเพิ่งเกิดหมดนะ
โอ
เออเออยังไม่เกิดถ้ามาถึงก็บอกนะ
ไม่ได้แล้วต้องเกิดแล้ว
พอเกิด
เกิดแล้วเกิดแล้ว
โอเค
มันเปลี่ยนใหม่เว้ย มันจะพยูเลือดตลอดเลยตามันไม่แดงตลอดถ้าเกิดเราตายอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมันเบรกไม่อยู่
อ๋อไอ้เหี้ยก็ถือไอ้เหี้ย อะไรต่อตองวะ
กูแอร์กูบล็อกได้นะสัตว์กูบล็อกได้นะ
ใกล้หัวสักทีอะ
โอ้โหไปจบเลยไม่ได้ละไป
ไปไปหามดกระทืบ
ลงเมือง ดึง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 
เอ้ยมดต้องใช้หอกนะ อาวุธในการต่อสู้มดอะ
เออ ใช้อะไรได้หมดตอนนี้รีบลงมา
มันถ้ำเล็กอันเนี้ย
เออเราไม่ค่อยไปทำใหญ่อะวุ่นวายอะ
มีสองตัว
มดง่ามอ่ะใช่มดง่ามมีสองตัว
เออเออเออ
โอ้โห
<laughs>
ไปเถอะแต่เด้งเลย
ได้หัวมาหนึ่งไอ้เหี้ยเราโคตรดิบอ่ะ
จุด เราใช้หอกใช้หอกกันอ่ะมันเป็นจุดอ่อนของมันเลยมดอ่ะ ไอ้ยเดี๋ยวนะถ้ามันปรับใหม่เหรอ
กูไอ้สัส
ถ้าปรับใหม่เหรอ ทำไมมันดูแคบจังอ่ะ เออถ้ำปรับใหม่เหรอ
ไม่หรอก
ไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มันไม่ดูแค่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ้าว
อ๋อ
เออฆ่าแล้วน่ะ
ลงทางผมลงทาง
สำเร็จ
มาแล้ว ไอ้เชี่ยตัวอ่อน
รีบเกิดรีบเกิดรีบเกิด
เอามันตกน้ำเด็กตกเลยเนี่ย
โอ้ยไม่มันไม่ตายเพราะน้ำนะแมงมุมอ่ะ
เปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
ใช่
รีบเกิดรีบเกิด
ร่วงเลยนะ
โอ้โหโดนคู่เลยสัสแม่งซอยซอยพี่แองตายเสร็จแม่งซอยผมต่อเลยอะ
เออเออ
อืมอืมอืม
โอ้
อืม
ตาย มึงตายซะไอ้แมงมุม อืม เออแล้ว
ในหัววะ
มีแต่เขี้ยว
เขี้ยวอะเขี้ยวอะ
เออได้เขี้ยว เขี้ยวมีสามแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวไปเก็บใส่ซองก่อน
ไอ้เหี้ยเจอแมลงติดบั๊กว่ะ
เฮ้ยลองดูดิอาวุธอะใครอัปเกรดอาวุธได้อัปเกรดอาวุธไปดิ
ทำไม่ได้
เฮ้ยแมลงสาบเปล่า
ในสาบเหรอได้อยู่
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ไม่อยากสู้
โอ้โห
แมลงสาบเลยอะ
โอ้
Oh, this is not good. Please help.
โหมันพุ่งมาหาพี่แอนแบบ
แมลงสาบมันแพ้
เดอะยังเดอะแฟตอะ
มันแพ้นี่อยู่
อุ้ยตัด
มึงหนีหาพ่อมึงเหรอ
เงี้ยวมี
น่าจะคงต้องเกิดใหม่อ่ะดูทรงอ่ะ
โอ้โหไปหมดแล้วเกิด
ใช่
เกิดเกิดเกิดใกล้ฐานเด็กดิ
เฮ้ยมันบอกให้สังหารอะไรอ่ะ
เกิดใกล้ทุ่งหญ้าดิ ฐานเหล็กมันฐานเด็กมันคนละอย่างกันนะพี่ท็อป
เออว่าผิดทุ่งหญ้า
โอ้ยเหี้ยแม่งพุ่งพี่พี่พี่แอนพี่แอนแกแบบโดนแบบโดนแบบเดอะแฟตอะโดนพุ่งเข้าไปโคตรเร็วเลยเหี้ย
เฮ้ยกูเจอไอ้นี่แล้วแมลงกรด
สังหารดักแด้
ตรงกูตรงกู
ระวังระวังระวัง อย่าไปเหยียบกดมันนะ
อุ๊ย โอ้โห
ออกทางออกทาง ถ้ากดจะไม่หายมันในนี่ไง โอ้เจอที่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเจออะไรเป็นขวดๆอ่ะ
กำลังนี่อยู่
อ๋อนี่ไงปักธงนี่ไงหุบเขานี่ไง
ใช่ ปักแล้ว
แต่เห็นธงอะไรที่อยู่ตรงนู่นอ่ะ ใครทิ้งอะไรอ่ะ
ต้องหาระเบิดว่ะ บอลมีระเบิดเปล่าวะ
ไม่มีอ่ะ ระเบิดมันต้องใช้ตัวที่นั่นเลยไอ้ตัวที่มันเป็น
อ่ะ อ่ะ ตัวนิ่มอ่ะตัวตัวไข่มดอ่ะ
ไม่ใช่ มันต้องใช้ไอ้ ไอ้อะไรวะ
เออไอเชื้อรา
ขนนก
เออ เชื้อรา
ไอเชื้อราโอ้โหเชื้อราอยู่ส่วนไหนวะ
เชื้อรา เชื้อรามอยู่บนในนี่บนหินตรงนู้นก็กูมองไม่เห็น
อ้าว
ตอนที่บอลโคตรโหดอ่ะกูบอกเลย อย่าอย่าอยู่อยู่ติดกันนะบอกให้โดนแทกล่วงนะ
โอ้ย
เอาพี่แองก็มีท้อมกันเหรอ
อืม
มีมีที่ทำแล้ว
ผมผมใช้ค้อนเหมือนกัน ค้อนเลเวลหนึ่งก็ โอ้
โอ้ยโอ้ยจบตาย
เอ้ยเอ้ย
จบแล้ว
ไอบอลมีโชคปะไม่มีโชคนี่
มีมีโชคทุกคนแหละ
เออ
ไอบอลไม่มีบัฟบัฟโชคหาย
กู กู กูไม่มี เออ วับโชคหายหาเอ้ย
อ้าวไอ้ห่าเอออดหัว กูยังมีโชคอยู่
โชคผมครึ่งหนึ่งขอไปขอไปท็อปรู้สึกแต่แต่
อุ้ยแมงมุม
ขออ๋อของของพี่ของพี่แอนเนี่ยพี่
แมงมุมหมาป่า อุ้ย ขึ้นมาไงอ่ะ
มันโดดขึ้นได้ตัวนั้นมันโดดสูง
มันเราก็ แมงมุมกระโดดสูงอยู่แล้วในทุกตัว
ตัวนี้ตัวตัวใหญ่นะมึง เล่นแม่งวะล่ะ
<laughs> เล่นเล่นแม่งได้ไม่ไหวแล้วสิพิษแม่งไม่ค่อยมีผลกับแม่งด้วย
ตัวนี้แม่งตัวใหญ่ด้วยบอกให้
ก็แมงมุมหมาป่านั่นแหละ ไอ้แมงมุมเวตัวเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยแมงมุมกัดติดพิษเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย
โอ้ยแมงมุมบุ๊กอย่าไปเล่นกับมัน
<laughs> เอ้ยแต่แต่อาวุธแม่งโหดมากเลยนะอาวุธซ่าจากแม่งโหดโหดสัสๆเลยอ่ะ
ครับไอตูดแบนเนี่ยต้องใช้นะ
ใช่ใช่ตูนแบนต้องใช้
มาฆ่าบ้าฆ่าบ้ามาดิ
ไอ
ค่าค่า
ไอแมงตดเนี่ย
อ่ะ
ป๊อปตั้งตั้งฐานก่อนเปล่าหรือว่าไง
เอาเลย ผมรอให้
เอ้ย
อะไร
อ๋อ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บอย่าเก็บเก็บให้คนให้คนมีโชค
เออ
ผมเก็บเองผมเก็บเองผมมี
เก็บ
มีมีบัฟ ได้ต่อมแก๊สกับชิ้นส่วนตด
Thanks for saving.
อ๋อแปลว่าค่าค่าสลบก็คือบัฟหายเลยนี่หว่า
นั่นแหละต่อมแก๊สแหละ สำคัญเลย
เออ
เออกูเหลือกูอะบัฟอะแล้วเนี่ย
ไปหาต่อ พี่ก็มีอยู่บัฟอ่ะ
ไม่พี่แอนเปลี่ยนเปลี่ยนมีอยู่นี่ใช่ไหมพี่แอนยังไม่ยังไม่ล่วง
มีพี่มี ใช่
กูยังไม่ล่วง
ไปไปไปหาต่อหาต่อ
เฮ้ยช่วยหน่อย อ้ากูจะตายแล้ว
กำลังกำลังไปกำลังไป
เอามึงตายเกิดเหรอ
กำลังไปเนี่ยอยู่ใกล้ไปช็อปแล้วเนี่ยอยู่ไหน
มันหนีไปแล้ววะ
เฮ้ย หล่น กำลังวิ่งไป
เอามาแล้วมาแล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ลงสอง
ใกล้ถึงแล้ว
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮียแก๊ส
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
แก๊สแก๊สแก๊ส
ลองพึ่ง
มี
โอ้
ท็อปมีเนี่ยหิ่งห้อยอ่ะหวดป่ะ หรือว่าจะ
เอาพึ่งก่อนเอาพึ่งก่อนกำลังสู้พึ่งสองตัวอยู่
กำลังไปกำลังไป
เอามัน
มาแล้ว
โอ้
ไม่มีหญิงห้อยอยู่นี่
Some assistance.
กำลังไปโป้งกำลังไปใกล้ถึงแล้วร้อยเมตร
ร้อยเมตร
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้จะถึงแล้ว
พี่ท็อปสู้ได้อยู่อะเพราะว่ามันแพ้ทางอาวุธที่พี่ท็อปใช้
Come on, Willow. I need you. Well,
อุ้ยกูตายหมดแล้วเนี่ย
near-death experience.
เดี๋ยวพี่ชุบให้
โอ้
มึงชุบเอ้ยจะชุบเหรอ
ชุบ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 
เออ
ผมมาแล้ว
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบเดี๋ยวผมเกิดข้าง
ผมมาแล้ว
เฮ้ยหูมันมันมันชนนะโคตรไกลเลย
มันมันชนไกลมาก
ๆมันล็อกมันล็อก
Keep that pointy death spear away from.
มีมาแล้ว
เร็ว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 เออตรงนั้นแหละ กูตาย
อุ้ยสัตว์เอ้ยโดนกระแทกไอ้เหี้ย
พึ่งมันโหดพึ่งมันโหดแต่ก็ได้อาวุธมันมาก็ดีอ่ะ
โอ้โห เฟดเลยต้องเกิดตรงไหนอะท็อป
แต่กูยังยังไม่ save เลย
เออไม่ได้ save เหมือนกันเกิดตรงไหนเนี่ย
ไอ ไอ
เกิดโคตรไกลอ่ะ
เกิดไกลมากเลยพี่แอน
เกิดทุ่งหญ้าเหรอ
เกิดใกล้จุดเกิดอ่ะ
อ๋อเกิดทุ่งหญ้าท็อป
ก็เกิดทุ่งหญ้านั่นแหละโคตรไกลเลย
เหรอ ไม่พี่เกิดทุ่งหญ้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวสร้างอันนี้สร้างสร้างเตียงตรงนี้เปล่า
อืมสร้างไว้ก่อนเลย
ใช่ด้วย
เฮ้ยไม่ต้องหรอกเราอยู่ด้วยกันนะสี่คนมาพร้อมกันนะได้อยู่
แต่ว่าไม่มีนี่เลยไม่มีเพิ่มโชคสักคนเลยนะ
อืม
เออใช่ไม่มีเพิ่มโชคเลย
เออวะ เอาไงอะฆ่าหญิงห้อยเวลาเอาหญิงห้อยไปวิจัยกันเวลา
หิ่งห้อยเหรอได้อยู่
เออเนี่ยมาตรงกูดิหิ่งห้อยฆ่าง่ายอยู่ตรงกู
เดี๋ยวขอขอขอเช็คก่อนว่าหิ่งห้อยมัน
Taking a look around.
หิ่งห้อยแพ้อาวุธแทงอาวุธประเภทหอกเลยดีกว่า
มาตรงกูมาตรงกูเออ มายังมายัง
มาละ
ลองไป
เฮ้ยกด เอ็ม เอาไอ้นี่ออกเลยนะ มายังมายัง
อ๋อเอานั่นออกเหรอ
ไป
Safety first.
เอ้า อืมอืม อืม โอ้
อุ้ย
This is not good.
ผมบนกดบนกด
มาเด้มาเด้ตัดมาเด้มาเด้
ระวังระวังมันมันมันเป็นสายตบตีไกล
Thanks for saving me.
หวดแม่งเลย ดาวเรืองแสงเกตสี
เฮ้ยนี่มา
ไอ้ เปียด
ตลกเหรอตาตลกเหรอไอ้เหี้ยต
เออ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 
ตลกเหรอสัตว์
ได้ได้อยู่ดาวเรืองแสงได้อยู่ไป
เนี่ยบินบินอยู่เล็งมา เล็งยิง
ไกลไปเปล่า
ฝั่งตรงข้าม
วะ
นู่นอะฝั่ง
แม่แม่กูมองดูอยู่เขานู้นเหรอ
นี่เนี่ยนะตรงนู้นอะเออนั่นแหละ เดินเข้าไปหน่อยดิลูกพี่ เนี่ยมาแล้วเนี่ยยิงดิ ยิง
ก็มันลงตรงดินหน่อยครับ
รอให้
โอ้
อุ้ย ตัดลบกู
You. Well,
โอ้โหโต้ศูนย์ป่ะน่ะ
Death experience?
ไอ้สัตว์
ชุบได้ชุบได้อยู่
เออ เลย รอมาใหม่ครับ
I'm not finished yet.
ไป
กูจำไม่ได้ที่กูฆ่าฆ่ามดได้ตอนนั้นคืออะไร
Light up the night sky, Firefly.
คือนี่เว้ย จำได้ป่ะที่ผมฆ่ามดดำทีเดียวได้อะแบบตายอะยิงทีเดียวอะ
โอ้
ผมผมยิงตามมันนี่หว่าจุดอ่อนอะ
เออใช่ใช่จุดอ่อนอยู่ตา
ใช่จุดอ่อนอยู่ที่ตา
I've got you, Hoops.
เอ้ยไอเมื่อที่ไอกดที่มันใส่อ่ะมันติดส โลว์ด้วยนะ
Let me in, Coach.
อ่าไปต่อ หวดมาท็อป
มันไม่เจอยุงวะปกติต้องมียุงด้วยนะ
ยุงยุงอยู่อยู่ยุงอยู่อ่าไอ้เหี้ยพึ่ง
เฮ้ยกูยิงมาแล้วกูยิงมาแล้วตัวนี้ตัวตึงตัวตึง
พึ่งไปได้ได้
เอาเร็วเลย
ยิงก็ได้
อืมไป
เออมันจิ้มแล้วมันจิ้มแล้ว อุ้ยตัดฉกกูเฉยตัด
ยิงกูเอง
No playing around.
โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยจิ้มจิ้มสามสเต็ปไอ้เหี้ยโคตร
ยิงกูยิงกู
มาดิมามาดิ
เหี้ยเลย
เฮ้ยควยตัดต่อเลยดีกว่ามือ
The end.
ผมไม่ได้เหล็ก
Max, we need you.
<laughs>
แน่จริงก็มาวัดกันเลย
เออได้ต่อมอยู่
จริงๆถ้ามันสลบแล้วบัฟบัฟมันไม่หลุดนะมันจะดีมากเนี่ยพี่แอน
อืม
เฮ้ยไปสลบแล้ว <laughs> บัฟแม่งหลุด
ต้องให้กูอะถือบัฟไว้เพราะว่าไอ้นี่เพราะว่ากูเล่นธนู
ใช่ จริง แล้วท็อปมี buff อยู่ไหมน่ะ
มี เฮ้ยไม่มี
ไม่มี
ไปเอ้ยเดี๋ยวท่านนี้เราไปทำที่นอนตรงเบอร์ดี้ดีกว่าท็อปแล้วเก็บแล้วค่อยเอากลับบ้าน
พร้อมยัง
ไปไป
ไปยังกลับแล้วยังเรากลับบ้าง
ไปไปเอาเบอร์รี่ก่อนเปล่ามันต้องใช้เบอร์รี่ไม่งั้นมันไอ้นี่ไม่ได้ครับ
อ่า
มันสร้างของไม่ได้ต้องไปเบอร์รี่
ไปดิ
ไปเด็
เบอร์รี่อยู่ตรง
ไปนอน
อ่าบวกกษัตริย์
เบอร์รี่ตรงไหนวะ
โยเพชรอะตรงเพชรรูปเพชรอะ
เบอร์รี่เออ
เออใช่ใช่ใช่
บวก
เดี๋ยว
ไปไป
เดี๋ยวขอผลิตยาแป๊บหนึ่ง
โอ้เบอร์รี่ตรงนู้นเหรอต้องยอมตาย
บวก
ยอมตายแล้วไปเกิดตรงไหนอะ
เกิดบ้านเราไงใกล้กว่า
เหรอโอเคไป ยอมแพ้ นอนก่อนปะล่ะลูกพี่
เป็นทางเป็นทางกลับบ้านที่ไวมากเลยพี่เหยิน
ไปดิ
เออเออเกิดบ้านมา
อุ้ยทำไมกูเกิดมาอย่างเงี้ย
เกิดบ้านเกิดบ้าน
พี่ท็อปกดผิดแน่ๆเลย
Feeling a little low energy.
นอนเลยบอลนอนนอนบอล
<sighs> Need to recharge.
นอนนอน
ใครยังไม่นอน
ใครไม่กดอ่ะ
Anyone else tired? Just me?
พุ่งไปเบอร์รี่ก่อนเลยจะทำไอ้นี่ จะได้ทำขวานหรือค้อนวะ
โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ เอาจริงๆนะคลิปเนี่ยจริงๆนะมันรอวันหกชั่วโมงเลยนะก็คือ เล่นจริงๆอ่ะคือสองวันอ่าวันละสามชั่วโมงอ่าซึ่ง เอ่อเล่นตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ด้วยแล้วคลิปจะลงวันอังคารนะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วโอ้โหแม่ง แม่งโหดมากเลยนะพวกแมลงอ่ะแบบโหดโหดสัตว์มาก และอีกอย่างหนึ่งคือเราต่อให้เราแต่ง เอ่อปรับแต่งว่าเอ่อ stamina ไม่มีวันหมดอาวุธไม่มีวันพังแต่บางอย่างมันก็อาจจะหมดได้อย่างเช่นคบเพลิงอะไรพวกนี้เนาะ แล้วคือเราก็ไม่ได้ทนทานด้วยเพราะว่า เรารับ damage มันเต็มๆนะครับผม ซึ่งต่อให้เราใส่เสื้อเกราะก็ก็ไม่น่าช่วยอะไรเยอะขนาดนั้นนะ เรา ต้องค่อยๆค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเนาะ ก็อันนี้กลุ่มผมก็จะไม่เล่นแบบอ่าสายจริงจังเท่าไหร่ จะเล่นแบบสายเน้นบวกอย่างเดียวเลย ก็คือเน้นเน้นใส่ ใส่ยับยับอย่างเดียวเลยนะครับผมเจอแมลงแมลงตัวไหนก็ใส่ยับยับอย่างเดียวเลยนะ จากในคลิปเนี่ยแหละที่เห็นอยู่อะคือใส่แมลงเยอะมาก แบบสู้กันแบบ อะไรตุมตามตลอดเลยเนาะ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้ครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมถัดไปนะครับผม ขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย